สวัสดีครับ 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 ช่างวุฒินะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมจะเป็น อี พี สอง นะครับผมเป็น อี พี สอง นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำภาพของคนดูนะครับผมว่าภาพของคนเนี่ยถ้าเราเอามาทำเป็นภาพ สาม ดี แล้วเนี่ยนะครับใน ChatGPT นะครับ เราสามารถทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาตามไปดูกันนะครับผมนะกับ อี พี สอง นะครับผมกับราชวุฒินะครับผมตามไปเลยครับ อ่ะสวัสดีครับผมเราก็กลับมาที่ อี พี สอง นะครับผมนะเราก็ไปที่ Pinterest นะครับ ในการดูรูปภาพนะรูปภาพนะครับ วันนี้ก็เป็นรูปภาพการ์ตูนยอดฮิตนะครับสำหรับของใครหลายๆคนนะครับผมผมดูมาตั้งแต่เด็กเลยนะ อันนี้นานมากนะครับอ่าวันนี้เราก็ผมก็เตรียมเลือกรูปภาพไว้แล้วจะได้ไม่ไม่ช้านะครับ จะได้ไม่ช้าแหมรูปนี้ก็รูปนี้ก็สวยนะเนี่ยรูปนี้ก็สวยนะครับ ผมเลือกรูปนี้ไว้ เห็นไหมอ่า เลือกรูปนี้ไว้ ดูเท่ มันเท่ เห็นไหมเราก็ทำการดาวน์โหลดไปที่สามจุด สามจุดเหมือนเดิมนะครับ ผมทำการนี่นะติ๊กไปที่สามจุดปุ๊บ มันก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพ แล้วก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ผมมาพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ นี่นี่คือไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะครับ นี่อ่าขยายรูปภาพมาก็จะเป็นรูปภาพนี้นะครับอ่าผมว่ามันเท่นะครับ ทีนี้พอเราได้ภาพเรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปที่ ChatGPT เหมือนเดิมนะครับ เปิดแอป เปิดโปรแกรม ChatGPT ขึ้นมานะครับอ่าอันนี้อันนี้ที่เราทำไปเมื่อวานนี้ถูกไหมจำได้เนาะที่เราทำไปเมื่อวานนี้นะครับ เราก็นี่เลยเข้าไปที่นี่เลยเหมือนเดิมนะเลขบวกนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้เลยเกี่ยวกับรูปภาพนะครับ เกี่ยวกับรูปภาพ และไฟล์นะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปอ่าในกรณีที่เราจะไม่โยนภาพเข้าไปนะ เมื่อกี้ภาพเราอยู่ที่ My Download นี่ก็เป็นตัวนี้ถูกไหมนี่เราก็ติ๊กเข้าไปมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ รอโหลดสักครู่นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ prompt เหมือนเดิมเลยนะครับ prompt เหมือนเดิมเลยก็ใช้ prompt ตัวเดิมเลยก็ได้นี่นะทำให้เป็นภาพ สาม ดี ตั้งบนฐานแปดเหลี่ยม สวยหรู สวยหรูสูงพอประมาณก็ได้นะ อันนี้ได้เลยนะครับ พอเราใส่ prompt ไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะ อ่า นี่ใส่ prompt ไปแล้วนะครับผม ChatGPT ก็จะเริ่มทำการทำภาพให้เรานะครับ ภาพจากภาพธรรมดาอย่างนี้นะครับ เป็นภาพนี้เลย เห็นไหมอ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมภาพคนก็ทำได้ไม่ยากเห็นไหมครับ ไม่ยากเนาะไม่ยากนะครับ ทีนี้พอเราได้ภาพพวกนี้มาเรียบร้อยแล้วอ่าเราเราติ๊กไปที่ภาพเห็นไหม ชอบไหม ชอบนะ สวยถูกใจแล้วใช่ไหมครับผม คุณเห็นตรงนี้ไหม มีแถบเครื่องมืออยู่สามอันเห็นไหมครับ มีถูกใจไม่ถูกใจแล้วก็ดาวน์โหลด นะถ้าเราถูกใจแล้วโอเคแล้วเรากดดาวน์โหลดครับ อ่าดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันไฟล์มันก็จะเข้าไปที่ภาพที่ไฟล์ ดาวน์โหลด นะ เหมือนภาพที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อวานหมดเลยนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้ทีนี้สำคัญแล้วนะครับผมไปถึงจุดประเด็นสำคัญแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญแล้วนะ เป็นแอปที่ว่าสามารถเอาไปทำ ภาพ ให้เป็น สาม ดี หรือโมเดลนะครับ ภาพ สาม ดี หรือโมเดลนะ นะเราเข้าไปที่ Google นะครับผม อ่า พิมพ์คำว่า ตัว T ตัว R ตัว I ตัว P ตัว O แล้วก็ เอ ไอ นะ อ่า เอ ไอ อ่า ได้ไปแล้วครับผมนะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาหาคำว่านี่เลย นะครับ Triple เอ ไอ หรือ Triple เอ ไอ นะครับ โลโก้อาจจะเป็นสีขาว เป็นตัว V สีขาวกับสีเหลืองนะครับ นะ ตัว V สีขาวกับสีเหลืองนะครับผม พอเรากดเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ยนะครับ จะเป็นภาพภาพแบบนี้นะครับ อ่า เราสามารถแปลภาษาไทยได้นะ ถ้าเป็นในคอมนะ แปลภาษาไทยได้นะครับ สร้าง สาม ดี นะครับ เป็นการสร้าง สาม ดี นะฮะ เสร็จปุ๊บพอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เข้าไปที่นี่ก่อนเลย ลองใช้นะ หัวมุมด้านบนนะ หัวมุมด้านบนนะครับผมนะ หัวมุมด้านบนนะครับ อ่า หัวมุมด้านบนนี่เห็นไหม ด้านบนนี่สีขาวนี่นะ สีขาวนี่นะครับ อ่า ทดลองใช้นะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะ ทุกคนพอลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณจะมีเครดิตอยู่ตรงนี้เห็นไหม เครดิตตรงนี้เห็นไหม สามร้อยเครดิต สามร้อยเครดิตนะครับ สามร้อยเครดิต นะ สามร้อยเครดิตนะครับ อ่า เห็นไหมเอ่ย มองเห็นไหม สามร้อยเครดิต เห็นไหมครับ นี่คือการลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะสร้างภาพนะ อัปโหลดภาพ สาม ดี อ่า พิมพ์งาน สาม ดี อัปโหลดไฟล์ สาม ดี อัปโหลดโมเดล สาม ดี ปรับแต่งภาพนะครับผม มันก็จะมีให้เราเลือกทั้งหมดเลยนะครับผม อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ เนี่ย สามารถเลือกทำงานได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราจะทำไฟล์ สาม ดี นะ เราจะทำไฟล์ สาม ดี นะครับ เราทำไฟล์ สาม ดี กัน ครับผมนะพอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับผมเรามาดูกันนะตรงนี้เห็นไหมเครดิตเราเนี่ยสามร้อยเครดิตนะครับเราติ๊กเข้าไปดูได้นะครับ สามร้อยเครดิตนะมันจะบอกเลยนี่ว่าทำอะไรบ้างนะครับนะการสร้าง แบบจำลอง สามสิบเครดิต การสร้างแบบจำลองสิบห้าเครดิต การสร้างแบบจำลองยี่สิบห้าเครดิตคือแต่ละอย่างเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับผมแบบจำลองแต่ละอย่างเนี่ยจะใช้เครดิตไม่เท่ากันนะครับแต่เขามีให้เราฟรีเนี่ยสามร้อยเครดิตนะครับ ถ้าเราใช้หมดแล้วเราสามารถซื้อเครดิตเพิ่มได้นะครับ อ่าทีเนี้ยเสร็จปุ๊บเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วใช่ไหมเราเข้าไปที่นี่เลยเห็นไหมครับ พื้นที่ทำงาน สาม ดี ติ๊กเข้าไปเลย พื้นที่ทำงาน สาม ดี อ่าเรามาที่หน้านี้เรียบร้อยนะครับผมเรามาที่หน้านี้แล้วนะครับผมนะถ้าเราคลิกเมาส์ด้านขวานะครับผมเราสามารถขยับ อ่า template อย่างนี้ได้นะครับ อ่าขยับได้นะครับเสร็จแล้วทีนี้นะเราไปที่ตัวนี้นะครับพอเข้ามาแล้วเราไปที่นี่เลยนี่ ภาพข้อความเป็น สาม ดี ภาพหรือข้อความเป็น สาม ดี เราติ๊กเข้าไปเลยครับผม อ่าติ๊กมามันจะมีหน้าบวกอย่างนี้ถูกไหมอ่าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับหรือว่าจะกดบวกก็ได้นะอ่าถ้าเป็นไฟล์ที่ไฟล์ดาวน์โหลดปุ๊บเราก็ไปเอาที่ไฟล์ดาวน์โหลดมาลากมาแล้วก็โยนมันลงไป อ่ามาแล้วเห็นไหมมาแล้วเห็นไหม มาแล้วเนาะเสร็จปุ๊บทีนี้เราจะเริ่มสร้างให้มันเป็นเป็นไฟล์ สาม ดี แล้วนะครับเราไปที่ตรงนี้เลยเห็นไหม คำว่าสร้าง รูปเนี้ยเราจะโดนทั้งหมดสิบห้าเครดิต นะครับผมเราก็กดสร้างเลย อ่าแล้วก็รอมันก็จะหมุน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 งี้รอสักพักนะครับ อ่าตอนนี้ไฟล์ก็กำลังสร้างอยู่นะครับผมกำลังสร้างอยู่นะ กำลังสร้างไฟล์อยู่นะครับเห็นไหมกำลังสร้างกำลังวิ่งเลยกำลังสร้างนะครับ รอสักครู่นะเดี๋ยวมันก็จะ พอมันสร้างเสร็จแล้วเราก็จะได้เห็นภาพว่าภาพโมเดลที่เราจะสร้างเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับผมแล้วสามารถดูได้แบบ สามร้อยหกสิบองศาเป็นยังไงนะครับ ในการขั้นตอนในการสร้างตัวนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับใช้เวลานิดนึงนะครับ โปรแกรมตัวนี้มันดีในจุดที่ว่ามันเป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นมันก็ใช้ใช้งานง่ายนะครับเป็นภาษาไทยใช้งานง่ายนะครับเหมาะกับคนที่บางทีอาจจะไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับเป็นภาษาไทยที่ว่าใช้งานง่ายนะครับ อ่ะพอภาพสร้างเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถหมุนดูได้นะครับผมนะโดยการคลิกเมาส์ซ้ายนะครับผมนะหมุนดูได้นะครับ หมุนดูได้นะครับผมนะในการคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ พอเราได้ภาพตัวนี้ออกมาแล้วนะครับผมนะเราจะทำการ เอามันออกมานะครับมันก็จะมีเครื่องมืออยู่ด้านล่างตัวนี้เนาะเครื่องมือด้านล่างแต่อย่าลืมนะทุกครั้งที่เราใช้เนี่ยนะครับเครดิตตรงเนี้ยนะครับมันก็จะหมดไปตัวนี้เนี่ยจะลดลดลงเห็นไหมตัวนี้ลดลงแล้วเห็นไหมเครดิตลดลงนะครับ นี่ถ้าเราจะส่งออกเราก็นี่กดที่ตัวนี้เลยนะครับผมคำว่าส่งออกนะครับ ส่งออกเนี่ยนะครับผม เราสามารถเลือก ประเภทไฟล์ได้นะครับประเภทไฟล์ นะ ถ้าผมแนะนำก็ให้เป็นประเภท โอ บี เจ ก็ได้นะครับ โอ บี เจ นะ โอ บี เจ นะครับเป็นไฟล์ที่สามารถ นำไปวางใน เครื่องปริ้นนะครับผมได้เลยนะครับ โอ บี เจ ได้เลยนะครับ โอ บี เจ ได้นะครับผมนะ เป็นไฟล์ โอ บี เจ นะครับผมนะมันจะให้เราเลือกมันจะให้เราเลือกว่าไฟล์อะไรนะครับสมมุติเราเลือก เลือก โอ บี เจ นี่ สมมติเราเลือกเอ่อนี่อะไรเนี่ย S โอ บี เจ สมมติเราเลือกเป็น โอ บี เจ เห็นไหมเสร็จปุ๊บมาให้เราตั้งชื่อไฟล์เราก็ตั้งชื่อไป นะครับผมแล้วก็ส่งออกพอส่งออกพวกนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนะครับไปไปอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ เราสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับอ่าถ้าสมมติว่า เราอยากจะเปลี่ยนรูปภาพล่ะเราก็กดนี่เลย นี่นะด้านบนได้เลย back กลับไป back กลับไปนะครับทำใหม่ เนี่ยไฟล์ทั้งหมดภาพทั้งหมดที่เราทำแล้วเนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างนี้นะฮะเราสามารถเรียกดูได้เหมือนเดิมนะครับผมสามารถกลับมาเรียกดูได้นะ กลับมาเรียกดูได้ตลอดนะครับผมว่าไฟล์ไหนอะไรยังไงนะครับผมสามารถกลับมาเรียกดูได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราติ๊กเข้าไป อ่าก็จะโหลดแป๊บเดียวนะครับไม่นาน เนี่ยเป็นไฟล์นะครับ นะครับ การย่อขยายก็อยู่ที่เมาส์จะมีลูกกลิ้งนะครับผมนะสามารถย่อขยายได้นะครับ อ่าสามารถทำงานเป็นฉลุได้นะครับเห็นไหม อ่ะทีนี้เรามาดูภาพที่สองกันนะครับผมที่ว่าเราทำไว้เมื่อวานนี้เนาะใช่ไหม แล้วก็ไปกลับไปที่นะหรือ back กลับไปตรงนี้ก็ได้นะครับนะกลับไปที่หน้านี้นะครับแล้วก็ ภาพข้อความเป็น สาม ดี นะครับติ๊กเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะครับ ภาพโยนเข้ามา นะครับเราได้ภาพมาแล้วนะครับผมเราก็ไปที่ตัวนี้เลยนะ สร้างภาพภาพนี้จะใช้ เครดิตอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่สิบห้าเครดิตนะครับ แล้วกดไปเลยสร้างภาพนะครับแล้วก็รอสักครู่ มันก็จะโปรแกรมก็จะเริ่มทำงานของมันไปนะครับอย่าลืมนะตอนที่เราเข้าไปที่ Google นะครับผมไปหา แอปตัวนี้ที่ชื่อว่าโปรแกรมตัวนี้ชื่อว่า Tipo นะครับผมนะโลโก้จะเป็นรูปนี้นะ ด้านล่างตัว V เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับตัวบนจะเป็นสีเหลืองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอดูนะครับจะเสร็จแล้วนะครับรอดูสักครู่ อ่ะสวัสดีครับพอภาพมันเสร็จแล้วนะครับภาพเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเรามาดูกันนะ ภาพเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า เห็นไหมครับเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นก้อนเมฆ แบกเหมือนว่าเหมือนลูกมะกรูดเลยเป็นก้อนเมฆนะครับ เป็นรูปนกนะครับผมนะมีฐานนะครับ ทีนี้เราจะมาอธิบายนิดนึงนะครับผมนะจำได้นี่นะครับ อ่า นะครับ อ่ะเราจะมาอธิบายนิดนึงนะครับผม จำได้ไหมเอ่ยว่า ตอนที่ผมให้ทำภาพ เนาะทำภาพครั้งแรกนะครับ ทำภาพครั้งแรกจำได้ใช่ไหมที่บอกว่าให้เปลี่ยน background เป็นสีขาวนะครับเห็นไหม background นี่เป็นสีขาวแต่ว่ารูปคนเนี่ยจำได้ใช่ไหมเมื่อกี้เราไม่ได้เปลี่ยน background เป็นสีขาว นะครับพอไม่ได้เปลี่ยน background เป็นสีขาวเนี่ย สิ่งที่มันกระทบมามันมีนะครับมันเกิดขึ้นนะครับมันมีนะครับ มันมีก็คือ อ่าเรามาดูนี่เห็นไหมอันเนี้ยเปลี่ยน background เป็นสีขาวเห็นไหมครับมันก็จะมาฐานจะมาครบเลยมาเต็มเลยนะครับแต่พอเราไม่ได้เปลี่ยน background เป็นสีขาว เห็นไหมครับพอเราไม่เปลี่ยน background เป็นสีขาวแล้วเนี่ยเห็นไหม ตัวฐานเนี่ยมันจะมาไม่หมดนะครับผมมันเหมือนกับมันมองไม่เห็นนะครับเหมือนมันมองไม่เห็น มันเห็นแค่นี้นะเป็นเป็นที่ว่าเป็นสะท้อนมาแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะ นะครับเราต้องเปลี่ยน background อ่ะให้เป็นสีขาวนะครับเปลี่ยน background เป็นสีขาวมันงานมันก็จะมา มาครบมาเต็มเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่มาครบมาเต็มแบบนี้เลยนะครับ แค่เราเปลี่ยน background เป็นสีขาวนะครับผมนะมันก็จะทำให้เรา เนี่ยงานของเราเนี่ยมันออกมาดีขึ้นนะครับ แล้วพอเราส่งออกเนี่ยนะครับสามารถนำไปปริ้นได้เลยนะครับตัวนี้สามารถนำไปปริ้นได้เลยนะครับรายละเอียดก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ นะก็จะได้รูปแบบรูปภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะไม่ยากเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ไปลองทำกันดูนะครับ เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเป็น อี พี สาม นะครับ อี พี สาม จะมีการมานำเสนอ เอ่อแอปอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่าสามารถเจนภาพได้เป็นแบบ ภาพนูนสองมิติก็มีนะครับ อันนี้เป็นสามมิตินะครับ สาม ดี นะครับ แต่ภาพนูน สอง ดี ก็มีนะครับผมเดี๋ยวไปรอติดตาม อี พี สาม นะครับผมนะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆลองไปหัดทำดูก่อนนะครับผมลองหัดทำกันดูก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ อี พี สอง นะครับผมนะ อี พี สอง นะครับ การใช้งาน โปรแกรมนะครับ Tipo นะครับ tipo dot เอ ไอ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ไปหัดทดลอง หัดทำหัดใช้ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมีการนำเสนอ สิ่งใหม่ๆนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ นั้นเราขออนุญาตจบ อี พี ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม อี พี สอง นะครับ เรายังมีความรู้อีกมากมายนะครับ ที่ยัง ต้องมา บอกกล่าวกัน ต้องมาแนะนำกัน ต้องมา ให้ความรู้กันมากมายนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมร้านช่างวุฒินะครับ ฝาก อี พี สอง ไว้ด้วยนะครับผมนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ